สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็จะเป็นรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติบราซิลกันบ้างนะครับลุย VNL สองพันยี่สิบสอง สนามที่สอง คือบราซิลเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในสัปดาห์นี้นะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลเนี่ยก็คงคึกคักและก็กระหึ่มมากแน่นอนเลยนะครับในสตูก็รายชื่อทั้ง สิบสี่ คนของบราซิลในสัปดาห์สองเนี่ยก็มีเปลี่ยนแปลงไม่กี่คนนะครับ จะมีใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ตำแหน่งแรกก็คือเซตเตอร์มีด้วยกัน สอง คน ก็เป็นเซตเตอร์ตัวหลัก สอง คนของบราซิลอยู่ตลอดนะครับ ก็เป็นคนแรกมาคริสคาเนโรและอีกคนหนึ่งก็คือโรเบตารัสเก้ครับ ไปก็คือ Opposite Spiker หรือว่า บี หลังนะ เป็นกีซี่นัสซีเมนโตครับตำแหน่งต่อไปก็คือ Outside Hitter หรือว่าหัวเสา มีด้วยกัน ห้า คนนะครับ คนแรกก็จะเป็นโรซามาเรีย คนที่สอง จูเลียเบิร์กแมน คนต่อไปอานาคริสติน่า คนนี้ก็เป็นดาวรุ่งนะ คนต่อไปพริสซิล่าดารอยครับ และคนสุดท้ายในตำแหน่งหัวเสาก็คือกาบี้กาเบล่าคริมาเรสนะครับ อ่า ก็เพิ่งมานะครับสำหรับกาบี้ เธอก็ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมด้วยนะในสัปดาห์นี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือกาบี้เนี่ยสัปดาห์แรกไม่ได้มานะ เพราะว่าโค้ชให้เธอพัก เพราะว่าเพิ่งแข่งลีกจบมาไม่นานมานี้นะครับ เพื่อให้เธอได้พักผ่อนแล้วก็รักษาสภาพร่างกายให้พร้อม ฟอร์มของบราซิลในสัปดาห์แรกเนี่ยที่ไม่มีกาบี้ก็เออไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโค้ชเลยรีบร้อนใจเสริมตัวกาบี้มาประกบ อ่า ตำแหน่งต่อไปก็คือ Middle Blocker นะครับ หรือว่าบนเร็ว มีด้วยกัน สี่ คนนะ คนแรกก็เป็นโรลีนา คนที่สอง จูเลีย คนต่อไปก็คืออานาคาโรลีนาครับ และคนสุดท้ายตำแหน่งบนเร็วก็เป็นเดียนาครับ และตำแหน่งสุดท้ายก็คือลิเบโรมี สอง คนก็เป็นลิเบโรตัวหลักของบราซิลในชุดนี้เลยนะ คนแรกก็จะเป็นนาตาเลียครับ แล้วก็อีกคนนึงก็คือวิกตอเรียโค้ชก็คือโจเซ่โรเบโตคนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น สิบสี่ รายชื่อของสาวแซมบ้าบราซิลนะครับ ที่จะลุยใน VNL สนามสองที่บราซิลเป็นเจ้าภาพอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันในสัปดาห์แรกของบราซิลชุดนี้กันสักนิดหน่อยนะครับ ก็นี่เลยนะ ประเดิมนัดแรกนะครับ ก็เจอกับทีมชาติเยอรมัน แล้วก็เอาชนะเยอรมันไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต นัดที่สองเจอกับโปแลนด์เอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อศูนย์ นัดที่สามเจอกับทีมชาติโดมินิกัน แล้วก็สามารถเอาชนะโดมินิกันไปได้นะครับ สามต่อหนึ่ง เซต และนัดที่สี่ก็เจอกับทีมชาติ ยู เอส เอ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในสนามแรกโดน ยู เอส เอ ทุบไปนะครับ สามต่อศูนย์ เซตเลยแพ้นะโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่สองที่บราซิลจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ ในวันที่สิบหกจะเปิดเจอกับตุรกีนะในเวลา เจ็ดนาฬิกา นัดต่อไปก็วันที่สิบเจ็ดจะเจอกับเนเธอร์แลนด์ในเวลา เจ็ดนาฬิกาเช่นเดียวกัน ต่อด้วยวันที่สิบแปดนะจะเจองานหนักเลยนะ เจอกับอิตาลี ซึ่งอิตาลีชุดนี้เนี่ยล่าสุดก็มีรายชื่อของอีกัวนูมาด้วยนะครับ และก็นัดสุดท้ายในสนามสองจะเจอกับทีมชาติเซอร์เบียในวันที่สิบเก้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็รอเชียร์สาวแซมบ้าชุดนี้กันด้วยนะครับ อ่าและนี่ก็คือ สิบสี่ รายชื่อของสาวบราซิลจะลุย VNL สนามสอง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ